กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางของหวยรัฐบาลไทย แนวทางหวยรัฐบาลไทยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 เลข 29 39 20 30 58 59 ตัวกัน 92 และ 96 ชุด 3 ตัว 7 2 9 5 2 0 และ 5 5 9 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ
เป็นแค่เพียงแนวทาง ถ้าชอบตาม ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ